สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีนะฮะตอนนี้ผมก็ เลิกงานแล้วเนาะทุกท่านก็จะได้ทำการ มาหาของกินอีกตามเคยนะครับ อันนี้ผมก็ได้มา อุ้ยพี่น้อง อุ้ยเจอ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าป่านะครับเข้าป่าเช่นเคยแต่ว่า นี่ครับ ว้าว ทุกท่าน เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับ โอ้ โว้พี่ นู่น นู่นข้างในนู่นก็มี อุ้ย เก็บเก็บเก็บเห็ดเก็บเห็ด กระเป๋ากระปุกก็ตะมุตะมินะ เก็บมาแบบ แบบไม่ได้ตั้งใจเก็บ <laughs> คิดว่าจะมาส่องดูเฉยๆนะ มีเฉยนะครับ มีก็นำตัวพี่น้อง นี่ อือหือ เห็ดปวกเห็ดปวกกำลังมาช่วงนี้ จัดสักหน่อย เห็ดปวกมาแรง พอได้กินนะฮะ กึ๊บ จะไม่หรือเปล่า ยุงเยอะเนาะ ถอวีดวาดวีดวาด อุ้ยนี่ กำลังน่ารักเลย เยี่ยมชิบฟิว พ้นดินหมดแล้วไม่รกด้วย โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เอาเรื่องอยู่ โอ้สวยดอกนี้สวย พอได้กินนะครับ ช่วงนี้ก็พอได้กิน แทงเอาสามเอาสี่เลยแล้ว นี่ เอาเห็ดเอาดินไปด้วย ตัวไหนที่แมง แมงกินก็ปล่อยเขากิน แบ่งแบ่งกันไป ขาดจุด นี่ครับ ว้าว บานหมดแล้วอ่ะ โอ้เสียดาย เอาบานก็เอา พอดีแกงอยู่เลย โอ้ยุงกัด เสื้อบาง อืม อือ อือ ดูข้างในนี่สิ อืม ยังน่ารักเจียว ออกมาเป็นจุ่มเลย อุ้ย คักเลย มาแล้วเจอเลยอย่างนี้มันก็คักคักอยู่ นะมาแล้วเห็นเลยเนาะ ถ้ามาแล้วไม่เห็นนี่ตี้ มันก็เลยไม่ค่อยคัก โอ้โห นี่ ชุดใหญ่ โอ้โหจังดอกเลย ขาดโอ้ โอ้โห เน้น เน้น ดูกันเพลินๆนะครับ เก็บเห็ดมวนๆน้ำกัน เพลินๆไปด้วยกันโอ้ขาดหมด โอ้โหนี่ ใต้ใบนี่ เพียบ เจอถุงเดียวก็รู้เรื่องเลย จ้ะ ข้างในนี่ แทงแทงจวดๆไปเลย มันติดรากไผ่นะมันอยู่ใกล้กอไผ่ แทงก็เลยไม่ไม่ทะลุดินเนาะ เก็บเอาเก็บเอาขาดก็เก็บเอา ดูสิ ดูนี่ <laughs> กูเอามาตะมุตะมิเกินดูดิ นึกว่าจะไม่มีนะแอบมาส่องดูเฉยๆนะครับว่าจะเออพอได้ไหม สรุปมีนะครับโอ้ เสียเลย กะว่ามาส่องดูเฉยๆนะ นี่ฝั่งนี้มีอีกฝั่งนู้นดิ ทางนี้ก็อะไรนี่ เห็ดปวกไก่น้อยบ่ ไหนเมื่อกี้ หมด ย้าย หาคนเดียวยามแลงๆ กับบรรยากาศ บริเวณ ข้างวัดป่านะฮะ ดูนี่ฮะมีต้นไม้ เหมือนเขาแบบว่า มีหมายเลขนะหมายเลขต้นไม้ด้วยนะครับนี่ นะครับนี่หมายเลขแล้วก็ เออ มีหลายอันนะข้างในผมเห็นป้ายน้ำเงินเต็มเลย น่าจะเป็นหมายเลขต้นไม้ที่ เขาสงวนไว้นะครับ เดี๋ยวผมว่าหาของผมต่อดีกว่า ไม่มี เจอฝูงเดียวแม่ นึกว่าจะเจออีก เงียบเลย ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไม่เจอเลยเหรออีกสักอีกสักอีกสักจุ่มเถอะ วิกวิกเสียงนกเขา น่าจะ น่าจะได้แค่นี้แหละนะฮะ เพราะว่าเดินไปก็เจอแต่รอยคนเขียนเนาะเพราะเราก็มาเย็น นะ ได้กระปุกน้อยน่ารักเลยทีเดียว ก็ไว้ผัดก็กำลังดีอยู่นะครับ อืมอืม ลูกอะไรเหลืองเชียว เหลืองอะไร ลูกอะไรเอ่ย เราออกก่อนดีกว่านะครับ เราออกแล้วโอ้ โชคดีนะฮะเจอ เจอจุ่มเดียว <laughs> ก็คือเจอหนึ่งหนึ่งกลุ่มหนึ่งหมู่ แล้วก็แล้วเลยนะครับ เจอไปอันดับแรกเลย นะเข้าไปแล้ว <laughs> ได้แค่แค่นั้นแหละนะครับ ว่า หมด ที่เหลือก็เจอแต่รอยเขา รอยเขาเอาไปหมดแล้ว นะอย่างว่าแล้วเรามาเย็นแล้วนะครับมาสักค่ำเลย เลิกงานเลยจังมากพี่น้อง มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ยังโชคดียังพอได้กินกับเขาอยู่ นะ ดูท่าแล้วไม่มีแล้วนะครับ กลับบ้านดีกว่า ดูยุง ลึกยุง ดู ยุงตอมโอ้ย